สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะมีภารกิจไปตัดผมนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมมันรกรุงรังหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปตัดผมร้านหนึ่งนะครับในจังหวัดพัทลุงร้านพี่ท่อนและเรามาดูกันว่าจะออกมายังไงและเป็นยังไงตามผมมาเลยนะครับ เดี๋ยว ระหว่างขับรถนึกดูว่าจะตัดผมทรงอะไรนะครับคิดอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับว่าจะตัดผมทรงอะไรวันนี้ก็ไปทุกทีนะครับก็นึกชื่อทรงผมไม่ออกสักครั้งหนึ่งแค่บอกช่างว่าทรงผมแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ตัดแบบนี้ตัดแบบนี้แกก็เข้าใจแล้วแกก็ตัดของแกเองนะครับ ร้านอยู่ในตัวตัวเมืองพัทลุงนะครับมาถึงสามแยกบายพาสแล้ว อ๋อ พาไฟแดงมาเฉย เข้าสู่ถนนมโนราหรือถนนบายพาสพัทลุง เรื่องเล่าครับกับข้าวยามเย็น ระหว่างรถติดไฟแดงนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรมาร้องเพลงดีกว่าครับ จับมือฉันไว้ให้นานก่อนเธอนั้นจะหายหน้าไป พร้อมกับเศษหัวใจ โฆษณาเพลงเองสักหน่อยนะครับแต่งเองนะครับเพลงนี้ไป search ได้นะครับใน YouTube กว่าจะรู้ลุงฮิก ไม่รู้ว่าเราจะคบกันได้นานเท่าไหร่ อาจจะมีเรื่องราวให้เราแยกทางกันวันไหน เพลงนี้ก็โฆษณาอีกแล้วนะครับไปดูได้นะครับ cover เพลงลุงฮิก ชื่อว่าเพลงเรื่องของวันพรุ่งนี้ครับไม่มีอะไรครับ รถติดไฟแดงครับ อยากร้องเพลงเฉยๆแต่ถ้าอยากดูเวอร์ชันเต็มไปดูได้นะครับในช่อง YouTube ลุงฮิก <laughs> นี่ครับร้านสีเหลืองๆอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ถนนอะไรไม่รู้ตรงนี้ ข้างตลาดเจเฮียงเจเฮียงพัทลุง เราถึงแล้วนะครับ เช็คก่อนนะครับ พากระเป๋าตังค์มาหรือเปล่าไม่รู้ พาตังค์มาหรือเปล่าพาตังค์มาโชคดีจังเลย ไปได้ครับไปตัดผมกันได้ เรียกไปหน่อย อ่ะลืมใส่เมสอ่ะ ต้องกลับไปเอาแมสนะครับลืมเอาแมสมาเมื่อกี้ ใส่เมสก่อนนะครับ แมสวีว่า แจ้งงด ของดให้บริการลูกค้าที่ป่วยนะครับเป็นการชั่วคราว
ยาวไหม คิวยาวใช่ไหม
มาดูสมุดคิวนะครับ วันนี้นะครับ คิวยาวจนถึงหกโมงเย็นเลยครับ
มันจะติดกองแก้วก็ลืมใจเม็ดต่างหัวเลย
<laughs> มาบ่อยไหมครับปกติครับ
อะไรนี่
มันกับร้านนี้
ไม่ละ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  พี่น้องเนี่ย นี่ยิง ยิงถ้าบอกที่ไม่เกิดโอ้โห
มาวันนี้เลยเหรอ
บ้าแม่ง
<laughs>
ที่นี่มันที่นี่อยู่กันมันก็มันที่นี่
มัน ร้านแกดีนะแกมีวัดใกล้ล้างมือได้ก่อนก่อนนี้เข้าถึงคิวแล้วนะครับ
เอาแต่กินได้ด้วยนะ
ครับ ช่วงวันนี้เหมือนเดิม <laughs> อยากไม่ต้องตีครับ <laughs> ก็อยากได้อยู่ใช่ไหมครับ รอคอย ครับผม
งอกเราคนอื่นมา
ครับผม
โอ้โหตัดผม
ครับผม ครับ
ไปวัดมา
ไม่ครับ
ใช่
ครับไม่ไปไหนไปเลยวะไง ตอนไหนไปบ้างไหมครับ
เนี่ยนะตอนไปวัดวัดดำอย่างเดียวเนี่ยคุณน้อง
อ๋อครับ พูดมาครับ
ขึ้นมา
บัตร
ขอบคุณนะครับ
ครับผม
ล้างมือก่อนครับ
เสร็จแล้วนะครับ ขออนุญาตขับรถกลับร้านนะครับ ขับรถกลับร้านกันเลยเสร็จก่อน Let's go ครับผมก็จบแล้วนะครับการตัดผม เป็นยังไงก็ดูกันเอาเองนะครับ อ่า ร้านพี่ท่อนนะครับพัทลุง ถ้าคุณไปนะครับ ก่อนเข้าร้านคุณต้องล้างมือก่อนนะครับให้สะอาดก่อน แล้วคุณก็ต้องใส่แมส เข้าไปด้วยนะครับก่อนเข้าไปนะครับก็จะมีการ วัดไข้วัดอุณหภูมิก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอุณหภูมิเกินที่เขากำหนด คุณจะไม่ได้รับการตัดผมนะครับ แต่นะครับเขาให้รอคิวอยู่นอกร้านไม่เข้าไปนั่งรอคิวในร้านนะครับ แล้วตอนที่ตัดผมนะครับ คุณก็ต้องใส่แมสด้วยนะครับตอนแรกผมก็คิดว่า เอ๊ะจะตัดยังไงวะ เพราะมันมีแมสเกี่ยวอยู่แต่นะครับเขามีวิธีนะครับให้คุณเอามือปิดแบบนี้แล้วก็เอาแมส ที่เกี่ยวแมสออกข้างหนึ่งแล้วก็ปิดจมูกไว้แบบนี้ถือไว้ แล้วก็ ตัดไปทีละข้างอืมผมก็งงตอนแรกว่าจะตัดยังไงแต่มันก็ตัดได้นะครับแต่มันก็ลำบากสักนิดหนึ่ง อืมถือว่าเยี่ยมมากครับ ยังไงเพื่อนๆนะครับลองไปตัดกันดูนะครับ ร้านพี่ท่อน พัทลุง อยู่ถนนสายถนน เจเฮียงตรงนั้นนะครับแถวๆนั้น อ่า แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กับคลิปผมด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ อ่า เดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นยังไงเดี๋ยวลองมาติดตามกันดูนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ลุงฮิก ขอบคุณครับ